เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องรวมถึงคนดูทุกๆท่านกันด้วยครับผมในวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเว็บของเกม Epic Treasure Server Vietnam เนาะอ่ะตอนนี้เซิร์ฟ Vietnam เนี่ยครับผมเขาก็ได้มีกิจกรรมให้เราเล่นเนาะในเว็บไซต์ของเขา โดยวิธีการเข้าหน้ากิจกรรมนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดเข้ามาในลิงก์ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้เนี่ย พอกดเข้ามาที่ลิงก์ใช่ไหมมันจะขึ้นให้เรากรอก ไอ ดี แล้วก็รหัสให้เรากรอก ไอ ดี แล้วก็รหัสของเกมที่เราอยากจะ เล่นกิจกรรมนี้เนี่ยแล้วก็เอาของรางวัลเข้าไปใน ไอ ดี นั้นนะครับผมให้เรากรอกให้ตรงกันเนาะ โอเคแล้วก็พอเรากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดตกลงมาอันนี้คือผมทำไปเรียบร้อยนะแต่ผมจำได้ผมเลยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเนาะ พอคุณผู้ชมกรอก ไอ ดี แล้วก็รหัสเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกดตกลงไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะผมคุณจะต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้ตรงกับ ไอ ดี ที่คุณอยากจะ เล่นกิจกรรมนี้นะผมแล้วก็ของรางวัลมันจะได้เข้าในกิจกรรมใน ไอ ดี นั้นเนาะก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงนะผมไม่งั้นมันจะขึ้นว่าไม่มีตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะก็ให้คุณผู้ชมเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนในนี้ได้นะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสมมติว่าเออเซิร์ฟนี้ ไอ ดี เราก็มีแต่ว่าเราแค่เอาไว้เล่นเฉยๆก็ไม่ได้ ไอ ดี หลักเออประมาณนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกันเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างเลยนะว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงเนาะผมก็ได้ไปศึกษามาเล็กน้อยนะผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะโอเคมากันด้านบนสุดครับผมตรงนี้เนาะจะเป็นการเข้าลิงก์ดาวน์โหลดหรือว่าหน้าดาวน์โหลดของเกม Epic Treasure Server Vietnam เนาะโอเคหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรากดมาที่สามขีดนี้สามขีดสามขีดนี้นะผมมันก็จะขึ้นเอ่อเป็น เขาเรียกว่าช่องทางการแบบเข้าในเจ้าเกม Epic Treasure นะว่าจะเข้าไปที่ YouTube ของเขาแฟนเพจของเขาหรือว่ากลุ่มของเกมมันก็แล้วแต่นะผมว่าอยากกดมาหรือเปล่าแต่ก็ เอ่อตามคุณผู้ชมแล้วผมว่าจะกดหรือไม่กดก็แล้วแต่นะผมไม่ได้บังคับอันต่อไปครับผมเป็นอันนี้ก็คือจะการจะเป็นการสอนหน้าเล่นหน้าเว็บนี้นะผมโอเค แต่ว่าไอไอที่มันสอนเนี่ยก็คือเป็นภาษาเวียดนามเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ อันต่อไปครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการเล่นกิจกรรมทันทีเนาะมันก็จะเลื่อนด้านล่างมาให้เราแบบนี้เลย อ่าต้องบอกก่อนนะผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะต้องเล่นเขาเรียกว่ารับธูปมาก่อนนะผมเพื่อจะมาเล่นกิจกรรมนี้พอเราได้ ธูปมาเนี่ยแล้วเราเล่นปุ๊บเราก็จะได้สุ่มของรางวัลนะผมโดยของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีสามอันนี้เลย ว่าเราจะได้อันไหนนะผมพอเราได้เจ้าของวัตถุดิบพวกนี้นี่แหละ เราก็จะเอามาทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าทำเป็นอาหารนะผมเนี่ยจะเป็นเค้กหน้าต่างๆเนาะแล้วก็วัตถุดิบหรือเมนูต่างๆที่ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างมันก็จะบอกด้านล่างนี้เนี่ย อ่ะแล้วก็มีรูปภาพให้เนาะก็อันนี้ก็คือใช้ทั้งหมดนี้เนี่ยคูณสองอันนะผมแล้วก็ ทำการแลกนะผมตรงนี้สองอันนี้ก็คือแลกแบบสิบอันแล้วก็แลกแบบครั้งเดียวนะ แล้วก็หลังจากที่เราแลกไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้มา ซึ่งซึ่งรางวัลนะผมเราจะได้มาซึ่งรางวัลเนาะโดยของรางวัลเนี่ยก็จะแบ่งเป็น tier ต่างๆเลยครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้เลย แล้วก็เยอะสุดก็นี้ก็คือเค้กอันใหญ่สุดนะผมก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้เลยโคตรขี้โกงนะผมไอของรางวัลที่ได้ตรงนี้เนี่ยแม่งโคตรเยอะเลยดูดิ เออประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเขาจะให้รูปแบบของโค้ดหรือว่าเข้า ไอ ดี โดยตรงเลยเพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่ได้สักอันเลยนะอันนี้ก็คือเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยเนาะ แต่กี้ถึงไหนแล้วอ่ะถึงอ่าการเล่นใช่ไหมโอเคแล้วก็มากันที่ด้านล่างครับผมตรงนี้ก็คือการรับธูปมาเล่นนะว่าทำอย่างไร อ่าโดยธูปเนี่ยจะมีช่องทางการรับทั้งหมดสามอันนะผมอันที่หนึ่งตรงนี้คือการล็อกอินอันที่สองคือการแชร์เข้าไปหน้าเว็บของตัวเองไอ้หน้า Facebook ของตัวเอง อันที่สามก็คือเอ่อเขาน่าจะเป็นการเติมเงินเลยแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมอันนี้ผมก็เลยไม่กดเข้าไปก่อนเนาะเหมือนจะเป็นเติมเงินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละก็แนะนำให้เล่นสองอันนี้ไปก่อนนะผมเนี่ยเนี่ยสำหรับสายฟรีเนาะอันแรกก็คือการล็อกอินนะผมจะได้รับธูปหนึ่งอันแล้วก็อันที่สองก็คือการแชร์จะได้รับธูปสองอันนะอันนี้เหมือนจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะผมต่อ ไอ ดี หนึ่งส่วนอันที่หนึ่งเนี่ยทำได้ทุกวันนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยอ่ะหลังจากนั้นนะผมอันนี้นะจะเป็นการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะสมมติว่าใครเข้าเซิร์ฟเวอร์ผิดหรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะผมเนี่ยก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงของผมเป็นสองสองห้าเนาะ อันนี้เราเลือกมั่วๆไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องสร้างไว้ในเกมแล้วเนาะมันถึงจะขึ้นให้นะอ่ะประมาณนี้แล้วก็จะขึ้นชื่อของตัวละครให้ก็เช็คดูนะผมว่าถูกหรือเปล่า ก็กดเข้าไปเลยครับผมโอเค อ่ะหลังจากนั้นนะผมลงมาด้านล่างฮะตะกี้ผมได้ทำการเล่นไปแล้วเนาะรู้สึกตอนนี้จะมีสามหรือสองอันนี่แหละก็ได้กดไปแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำการกดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือวัตถุดิบที่ผมได้นะผมผมก็ได้เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละมาสามอันนะเออก็สามารถเอาไปเล่นด้านล่างได้เนาะอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปอีก ปั๊บอ่ะประมาณนี้ โอเคครับผมหลังจากที่เราได้วัตถุดิบต่างๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาแลกด้านล่างได้เนาะ อ่าประมาณนี้เลย อืมแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับผมวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็นรางวัลได้นะ เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือว่าสมมุติว่าเราไม่แน่ใจใช่ไหมว่าเราได้อะไรไปแล้วบ้างเนี่ยเราสามารถมาดูที่ list ตรงนี้ได้นะผมเนี่ยก็ประมาณนี้อืม อ่าแล้วก็ตรงส่วนต่อไปครับผมตรงนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นการไปขึ้นไปเล่นกิจกรรมด้านบนก็ไม่มีอะไรครับผม ส่วนอันนี้เอ่อ ส่วนตรงนี้ก็คือการแลกเค้กตรงนี้นะผม ทุยไอ้เหี้ยลิ้นปวกเปียกทุกทีเลยอัดคลิปทีไรตรงนี้ก็คือจะเป็นการแลกเค้กด้านบนตรงนี้นะอ่ะ แล้วก็ด้านล่างครับผมด้านล่างก็อย่างที่บอกเนาะก็คืออ่าเอาเค้กมาแลกได้ก็รางวัลใหญ่สุดก็คือจะเป็นอันนี้เนาะก็คือได้ เอส เอส ธรรมดาหนึ่งตัวแล้วก็ เอส เอส สายพิเศษอีกหนึ่งตัวรวมถึง เอ่อหุ่นกระบอกนะผมเก้าดาวหนึ่งตัวแล้วก็หุ่นกระบอกสิบดาวหนึ่งตัวเนาะแล้วก็เป็น เอ่ออุปกรณ์อุปกรณ์ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใส่ตัวละครให้เราได้เนาะก็เป็นจิ๊กซอว์แล้วก็ไปสุ่มกันได้อ่ะส่วนตรงนี้นะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะด้านล่างตรงนี้แต่รู้สึกนะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะผมด้านล่างตรงนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นคะแนนของทุกคนที่เข้ามาเล่นนะผมแล้วเขาก็จะมารวมๆกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารวมกันแล้วเนี่ยได้ตามที่เขากำหนดเนี่ยก็คือเนี่ยมันจะมีใหญ่สุดตรงนี้ใช่ไหมได้หนึ่งหมื่นสามพันเพชรนะผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสองพัน สองหมื่นเพชรเอ๊ะใช่ไหมวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เป็นภาษาเวียดนามเนาะก็ประมาณนี้เลยอันนี้เราก็ เอ่อก็ให้คุณผู้ชมนะผมเข้ามาเล่นกันเยอะๆเนาะก็อ่าสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามก็อาจจะได้ของพวกนี้ไปเนาะ อืมเนี่ยประมาณนี้เขาอาจจะให้มาทางจดหมายหรือว่า เป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็น tier นะผมว่าแบบใครที่เล่นกิจกรรมนี้แล้วได้คะแนนแต้มเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะขึ้นให้ตรงนี้หมดเลยเนาะอันนี้ก็จะบอกของเรานะว่าเราติดอันดับที่เท่าไหร่นี่ก็คือหนึ่งร้อยบวกนะผมก็คือไม่ติดใน top สิบเนาะ อันนี้ระดับ top สิบนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ อ่ะก็รางวัลใหญ่สุดก็อันนี้เลยก็น่า โหดกว่ากิจกรรมของไอ้เซิร์ฟ global อีกนะผมเซิร์ฟ global เนี่ยมันจะได้ SS แค่ตัวเดียวนะแต่อันนี้ได้ได้หมดเลยอ่ะเออประมาณนี้ อ่ะไม่งงใช่ไหมบอกผมทีว่าไม่งงใช่ไหม เดี๋ยวอธิบายให้อีกทีนะผมก็คือ เล่นกิจกรรมเอาธูปเอาธูปมาแลกตรงนี้ได้เป็นวัตถุดิบพอได้วัตถุดิบเนี่ยเขาก็จะบอกตรงนี้นะผมระบุว่าเราได้อะไรบ้างเนาะพอได้วัตถุดิบตามที่เขากำหนดเราก็สามารถเอามาแลกเค้กด้านล่างได้อันนี้ผมสรุปให้อีกทีนะแลกเค้กด้านล่างตามวัตถุดิบที่เขาบอกด้านล่างเลยใครที่แปลไม่ออกก็ Google แปลภาษาครับผมอ่ะพอเราแลกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาดูด้านล่างครับผมด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นเค้กที่เราได้มาจากด้านบนเราแลกมาจากด้านบนแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะบอกเป็นรางวัลที่เราสามารถนำไปอ่าไม่แน่ใจนะเหมือนที่บอกว่าได้เป็นโค้ดหรือเปล่านะผมก็กดตรงนี้มาเลยนะถ้าใครได้แล้วก็ประมาณนี้ เออแล้วก็ของเราก็ประมาณนี้เลยนะผมตามที่เขาขึ้นให้เลย โอเคก็อธิบายคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมถ้าเกิดว่าใครงงเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะก็ถามกันมาได้นะผมด้านใต้คอมเมนต์เนาะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์และที่สำคัญนะผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะผมกิจกรรมแบบนี้ก็จะมาเรื่อยๆเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ น้ำขึ้นนะครับผมให้รีบหนีนะขอบคุณมาก